ท่านผู้ชมและอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะจริงๆมันเป็นเรื่องเศร้าแต่ว่าก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมฮะคือเมื่อวานนี้เนี่ยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีครับเขาร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับเขา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันสร้างบ้านให้กับืบ้านหลังหนึ่งนะฮะให้กับครอบครัวหนึ่งเนี่ยคือบ้านเขาถูกไฟไหม้เมื่อประมาณ
อ ม
2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับท่านผู้ชมครับคือถ้าเล่าต้นตอของเหตุการณ์นี้นะครับคือย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 เดือนก่อนเนี่ยนะฮะครอบครัวนี้เนี่ยก็มีคุณยายท่านหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
และในวันนั้นเนี่ยก็อาศัยอยู่กับหลานชายอายุแค่3 ขวบจริงๆแล้วเนี่ยหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็คือแม่ของน้องแต่ปรากฏว่าวันเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยนะฮะคุณแม่ออกไปซื้อกับข้าว
ค่ะ อืม อืม อา
แล้วก็เลยให้คุณยายผู้ป่วยติดเตียงอยู่กับหลานวัย3 ขวบ
อืม
ซึ่งคุณแม่เองเนี่ยก็เป็นห่วงไง
อืม
ไปแป๊บเดียวงั้นปิดประตูบ้านล็อกเอาไว้
ล็อกไว้เลยอ๋อ
ปรากฏว่าช่วงที่คุณแม่แกไม่อยู่ไปซื้อกับข้าวเนี่ยไฟไหม้บ้านฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้คุณยายและน้องวัย3 ขวบเสียชีวิตนะครับบ้านก็ถูกไฟไหม้ไปทั้งหลังเลย
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับเรียกว่าทุกภาคส่วนเลยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือหนึ่งในนั้นนะฮะคือคณะสงฆ์ในจังหวัดลพบุรีครับท่านผู้ชมฮะนำโดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีท่านก็เข้าไปช่วยนะครับหลักๆในช่วงแรกเนาะก็จัดงานศพนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องฟื้นฟูเยียวยาแหละฮะช่วยกันสร้างบ้านนี่แหละฮะเมื่อวานนี้นะฮะพระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค
อืม
3เจ้าวาดวัดกัลยาณมิตรท่านไปมอบบ้านที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านหลังใหม่
ค่ะ
มี2ห้องนอนมีห้องครัวห้องน้ำมีห้องโถงใหญ่ครับนะฮะแล้วในบ้านเนี่ยก็คือทุกอย่างพร้อมที่จะเข้าอยู่อาศัยแล้วนะครับ
อืม
พระพรหมกวีท่านบอกแบบนี้นะฮะบอกท่านดีใจมากที่สุด ที่เห็นทุกภาคส่วนเนี่ยมาช่วยกันนี่คือหลักบวรเลย
ค่ะ
บ้านวัด รอสุดท้ายไม่ใช่โรงเรียนแต่คือราชการนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยเฉพาะพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีท่านเนี่ยทำเรื่องการช่วยเหลือนะฮะ
อืม
ไปถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะก็เลยทำให้มีอีกหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยนะครับรวมทั้งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
และบ้านหลังเนี้ยมีจิตอาสามาช่วยกันสร้างนะครับท่านผู้ชมฮะมีนักเรียนจากโรงเรียนวินิตศึกษา น้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคมีฝ่ายปกครองคนในชุมชน
อืม ค่ะ
งบประมาณที่ใช้เนี่ยประมาณ 700,000 บาทนะครับ
อืม
นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมฮะท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
ท่านมอบเฟอร์นิเจอร์ ที่นอนเตียงตู้เสื้อผ้าที่ต้องใช้อะครับเครื่องครัว
อืม คือเรียกว่าพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ
ใช่อีกหลายหมื่นบาทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งก็เนี่ยฮะ
ค่ะ เราก็มองเห็น
ใช่
ว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ
ครับ นะฮะ
อืมนี่แหละค่ะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ ครับ